มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นสองชั้น เป็นที่ดำๆ คือสาหร่ายเนาะ เนี่ย เนื้อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนื้อมันก็จะเหมือนกัน ประมาณเหมือนกันเพื่อนๆ สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวผู้ไทย ไทยนคร นครพนมค่ะ มื้อนี้ <laughs> เด้ อาบน้ำแล้วเนาะ ปลาเจเพื่อนๆ ข้อยไปเห็นนั่น อาหารเจ ร้านเจ ปลา ลาวปันบอกว่าปลาเจ ลาวอะ นี่เด้ มันมีสองแบบ ข้อยก็เลยจัดมาสองแบบเนาะ อันนี้อันเลยคือเนี่ย ปลาเจเนาะ มันเหมือนลูกชิ้นเพื่อนๆ กินหมดนี่อิ่มเลยเนาะ น้ำจิ้มข้นๆ เนี่ยนะ อันนี้มันห่อสาหร่ายเนาะ มันเลยเหมือนชิ้นปลา ที่จริงมันห่อเป็นสาหร่ายเพื่อนๆ ฉีกให้ดูนะ โอ้ย ใช้มือเลยนะเพื่อนๆ นี่ ฉีกคือเบิ่ง โอ้ยโอ้ย มันจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย แต่มันเป็นเต้าหู้เนาะ มันเป็นเต้าหู้เพื่อนๆ แบบนี้เนาะ แต่เป็นเต้าหู้นะเพื่อนๆ แต่เขาก็ไม่รู้ว่า หนูก็ไม่รู้ว่าเขามาทำยังไงเนาะ แต่เป็นเต้าหู้เนาะ มา หวานหวาน กรอบแฮง หวานกรอบแฮง กรอบ กรอบมาก ลูกใหญ่ด้วย อันนี้ เดี๋ยวจะฉีกอันนี้ให้ดูเนาะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นสองชั้น เป็นที่ดำๆ คือสาหร่ายเนาะ เนี่ย เนื้อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนื้อมันก็จะเหมือนกัน ประมาณเหมือนกันเพื่อนๆ นี่เนาะ เนื้อมันก็สิคือกัน เป็นเต้าหู้ แต่ไม่มีกลิ่นเต้าหู้ แซ่บ คนไต้หวันนิยมเอาไปทำกับข้าวเนาะ แต่หนูเอามากินเหมือนลูกชิ้น <laughs> แต่หนูเอามาจิ้มน้ำจิ้มกินเหมือนลูกชิ้นนึ่ง หนูเอามานึ่ง นึ่งก็ได้ทอดก็ได้เนาะ คนไต้หวันเอาแบบว่า ไปทำกับข้าวนะ หนูเอามาจิ้มน้ำจิ้มกินเหมือนลูกชิ้น อยู่บ้านก็ไม่เคยกิน มากินอยู่ไต้หวัน พริกหยวกใหญ่ เหมือนกินแตงกวา อันโนใหญ่ๆ เด้อ เหมือนกินแตงกวา ข้อยเด้อ คือกินแตงกวา แต่ก็มันกลิ่นออกกลิ่นพริกเนาะ ใครไม่ชอบแบบว่าเหม็นเขียวก็ไม่แนะนำ แต่หวานหวานหวานคัก ลูกใหญ่หวานหวาน หวาน หวานค่ะ หวานค่ะ คือมะแตงเนี่ย ลูกใหญ่ๆ แบบนี้นะ เหมือนแตงกวา แบบ เผ็ดจะเหินทำไม อร่อยกว่า เหมือนปลาไหม เหมือนปลาอินทรีเนาะ เพื่อนๆ เนาะ ค่ะ